สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มื้อนี้ยายจ้าไม่กล้า คลิปนี้ยายจ้าไม่กล้าพาม่วนได้อจ้าเด้อ เห็นหยังตะท่อง
สวัสดีครับมื้อนี้สิลาบปลาพี่น้อง
อืม อืมรับ
ลาบปลาดุก
รับปลาดุกที่
หามา
หามาเลยจ้านี่ นี่เห็นบ่ปลาดุกใหญ่ปลาดุกหน้าเด้อจ้าเด้อ
ปลาดุกใหญ่ยักษ์ๆเลย นี่
หามาทำกินเด้อจ้าเด้อ
มือ
อืมแล้วเอาไปย่างเนาะจ้าเนาะ
เป็นไงไฟก็ได้พี่น้องเด้อย่าง
สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน คลิปนี้ยายจ้าไม่กล้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ เห็นหยังตะทอง
สวัสดีครับมื้อนี้สิลาบปลาดุกพี่น้องที่หามา นี่ล่ะพี่น้อง
หามาทำกินเนาะจ้าเนาะอืมนี่ที่หาในสะยะสะ พี่สาวเลยนี่หาอันนี้เนาะมีตู้ใหญ่ๆป้าหน้าเด้อจ้าเด้อ นี่สีเห็ดลาบเด้อสีลาบกินเนาะเถาเนาะ
จ้าจ้าจ้า
แสบๆไปเลย ลาบแจกพี่แจกน้อง พี่สาวให้เอามาเห็ดกินเนาะจ้าเนาะเมื่อสาได้โซนี่ที่เถา
สามสี่โต้อยู่ดอกน้องเล่าเล่าหกโต้หรือเก้าโต้นี่แหละ
ป้าหยังปลาดุกไง
ปลาดุกนี่แหละพี่น้อง
ปลาดุกมีตัวใหญ่ๆเนาะปลาดุกหน้าเนาะเถาเนาะเอาไปบัดนี้ไปย่างแล้วก็สิลาบให้เห็ดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่จ้านี่ย่างแล้วนี่ นี่ย่างแล้วยายก็สิพักเนาะจ้ะเนาะ ยายก็สิขูดเอา เอาแต่สีนมัน สวัสดีจ้านี่ ยายสิขูดเอาจังซี่เด้อจ้าเด้อ ขูดเอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะขูดเอาสีนมัน นี่ตัวมันใหญ่ บ่ต้องเอานั่น เนาะพี่น้องเนาะยายสิขูดเอา ขูดเอาจังซี่เด้อจ้าเด้อ <laughs> นี่จะของมาผัก
มามามาพี่น้องมากำลังซับอยู่
ยายก็สิ เออยายก็ ซอยหอมซอยกัน มาจ้านอน
พอขั้วมือของมาแล้ว มันนี่ปล่อยให้ยายเอาออกให้ก่อน
หอมแดงล้างมาแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่
อ๋อยังได้จะมันติดนี่
ตัวนี้หอม บัวเออ หอมหอมแดง ตัวนี้ก็
โอ้ย บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อใส่มือลูบเอา บ่ได้สวมมือ
พี่น้อง เฮ็ดก็ซอยกันเฮ็ดกิน <laughs> หามาก็มาทำกินเนาะพี่น้องเนาะ กบ เขียดยายก็ปนแกงมือสมือ แต่ยายบ่ได้ถ่าย <laughs> ป้าก็มันสิตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย มันจับปีมา เนาะเท่า
ว่าอย่างธรรมชาติเลยลูก
ปะเออเรื่องธรรมศาสตร์เลย ป้าดุก
ปลาหยังก็คือกัน
หลังเฮือน
ปลานิ่นก็เลี้ยงแต่ที่แรกก็เองหัวอาหารน้อยๆมันก็ตะเลิด
แล้วป้าสาน้องสาน้องสาวนี่มันเป็นป้าเลี้ยงอยู่เนาะเขาอื่นป้าหยังเขา
ปลาดุกยักษ์
ป้า ป้าดุกยักษ์ ที่ ร้านเคยมาต่อ ที่ได้เห็นน้ำยากับปุ่นเมื่อเท่า ตัวนั้นปลาดุกยักษ์ตัวนี้ปลาดุกบ้าน หลายผูกบ่เท่านี่ได้ก็สิซอย
เด็ดเด็ด
หอม
เด็ดเด็ด
ซอยเลย ผสมกันเลยหอม ผักชีเนาะจ้ะเนาะ ใส่กดไว้หอมผักชี ใส่เสียบๆเลย ตัวนี้หอมเปรย์ พี่น้องล้างมาแล้ว โอ้ย ซอยจะหอมก็หอมแล้วพี่น้อง <laughs> อืม อืม ซอยก็หอมก็เสียบแล้ว หอมแล้ว นี่ต้นหอม เดี๋ยวลูก เร็วเร็ว ยังไม่ทันพ่อตัวนี้ใส่อยู่ก่อน
หอมแดงซอยหมดเลย
ซอยมือเลยนะ อืม จะทองมาซอยมือเลยพี่น้อง
ใส่หอมหลายๆพี่น้อง
แดงหลายๆระวังมันหอม หอมแดงหลายๆมันหอมดี เรียกกระลางมาไว้เมื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เร็วเร็วพี่น้อง
ปิดเตาแก๊สเลยได้ย่ายเด้อ
เออ
แล้วก็เอาโป้งหมอมาให้เลย
นี่พี่น้องซับแล้ว นี่ตาทองก็ต้มน้ำปลาแดกมาใส่ด้วยจ้า นี่
น้ำปลาแดกหวดก็ได้พี่น้องเด้อ
หวดเลย เห็นบ่พี่น้อง ขวนตัวโตดเลย นี่เอามาตักมาใส่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ นั่นเห็นบ่ตักใส่สุกเลยพี่น้อง นี่แหละเขาเรียกว่าลาบปลาดุก นี่พี่น้องโค่นโค่นพันนี่ เห็นบ่โอ้ย เอาผักยังมาเจียวเสียบๆเลยพี่น้อง จะท้องใส่อีกจ้าจ้าเด้อ ปืดนี่ เห็นบ่พี่น้อง เอามาขัวอีกเด้อจ้าเด้อ รับแล้วก็เอามาขัวอีกใส่น้ำปลาแดก
เบิ่งสิแจ๊ะมันก็ได้พี่น้อง เชี่ย มันบ่เค็มดอก
พอดีสิ นี่พี่น้อง นะเห็ดสุกๆเนาะจ้าเนาะ นี่สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว นี่ลาบ อันนี้เนาะ
ลาบปลาดุก
สูตรตาทอง สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะคนแน่เพิ่นก็บ่มาได้เอามา
อุ่นดอกพี่น้องโอ้มาข้าง
อันนี้ คนบ่ได้เอามาขัวอีกเลยเนาะเขาเอาเลยแต่ตาทองเราเฮ็ดสุกๆเราว่า
ไฟ จ้า
ตาทองเราปีกมือสุกดีเนาะ
มันสุกอยู่
เออสูตรไผสูตรมันเนาะเสาเนาะ
กัดต้มเอาน้ำใส่จังซี่ล่ะพี่น้อง
สูตรไผสูตรมันนี่พี่น้องเห็นบ่ เออ
สูตรใหญ่เลยโอ้นี่ใหญ่ใหญ่กา
สูตรตาทอง <laughs> พวกเขาก็แบบก่อยเลยเด้เนาะเสาเนาะ
กับ จ้า
เออตัวนี้สูตรตาทองไปจะได้ซี่มึงสิ
แกะ
บ่เอ้า
อาแกะ
จี้มึงสิละเจ้าซี่มึงสิละ
ปากอยากมันสิเป็นเข้มโพดก็เลยอยากให้เจ้าย่ายได้กล้าแกะเบิ่ง
เออบ่ <laughs> ปรุงจังสิกินเนาะพี่น้อง <laughs> หอยปรุงลงมาแล้วให้มันเย็นจะได้ข้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ พริกลงไป เออ อืมพี่น้อง
แบบนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อื
ป ด
คนก่อน
พี่น้องปรุงแล้ว เบะอันนี้ลาบแล้วยายก็สิได้แบ่ง พี่แบ่งน้องเนาะจ้ะเนาะนี่เอาถ้วยมา
ใส่ ใส่แล้วเด้อพี่น้อง
บักนาวลงไป ใส่หลายสมหลายใส่น้อยสมน้อย
ใส่หลายเปรี้ยวหลาย
อืม <laughs> นี่พี่น้องหน่วยบักหนึ่งเลย เฮ็ดบานๆเนาะจ้าเนาะเฮ็ดง่ายๆ <laughs> สูตรตาทองนี่ สูตรยายทอง อืดพี่น้อง อืม
ใส่ชูรส
ขวนตัวตัวเลยว่าใส่เย็นเนาะ ใส่ผงนัวลงไปใส่หลายเสบหลายใส่น้อยเสบน้อยเนาะจ้าเนาะนี่ โอ้ สูตรตาทองมื้อนี้ แจ๋วเลย
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วลงไป
ข้าวคั่วก็ตำเองอย่างงามเลยพี่น้อง
อืมบ่พี่น้องตำเองหอมห่วยห่วย มาเอาในยายเด้อ นี่ ลาบป่า ตะทองเราวันเราหลุมใส่คา คา คาอ่อน พี่น้องเอ้ยตะทองก็เจ็บขาคือกันเจ็บหัวเข่าแบบใหญ่อีหลี พี่น้องเฒ่ามาแล้วก็จังสี่เลยเนาะ <laughs> ยายเฮ็ดกินเฮ็ดยากับเบิ่งยายนี่เด้อ เจ็บหัวเข่าเจ็บแขนเจ็บขา ตาก็ลายมืดเนาะพี่น้องเนาะอืม อืมนี่ใส่ขาลงไป นะจ๊ะใส่ขาลงไป คนคน
เอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอออ๋อ
ตัวนี้หอมอันใดนี่
หอมปี หอมปีลงไปหอม
หอมปีหอมแดง
เทลงไปทีเดียวเลยเถอะเออ
มันสิบ่หนาโพดติ
บัวนี่แหละ เสียบๆไปเลย นี่ปาดเครื่องหมออีลี่
ยัน ยันพี่น้องรอกินข้าว
มามา นี่บอพี่น้องนาน นี่อีลี่เลย นี่พี่น้อง นั่นก็ซ่อนซีมเท้า
สอนนี่สิ
อืม
สอนอันใดนี่ นี่คือเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เป็นจะได้สาวแสบแสบเยี่ยม อืม
ไก่แล้วพี่น้อง
นี่พี่น้อง ขาดหยังละเท้า
น้ำปลาน้อยเด้อพี่น้อง
ตะทองว่าอ่อนน้ำปลา
ถ้าเบิ่งก่อน มันก็สิใส่น้ำปลาไหลบ่
เดี๋ยวแต่
แล้วแต่ผู้มักได้ล่ะพี่น้องกอมัน
มักไผมักมันเนาะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดแล้วก็สิแบ่งไปให้พี่สาวเลยน้องสาว พี่น้องให้แม่ อืมซีเบิ่งอีก เป็นจะได้เท่าพอดี แซ่บแซ่บ <laughs> พี่น้อง ตักแบงกันเนาะจ้าเนาะบ่ได้กินห่วมกันดอกเด้อจ้าเด้อ บ่ได้กิน ห่วมกันให้พี่น้องเห็นดอกเออเออ จากแบงพี่แบงน้องตัวให้ ยายบาท ให้ยายตูด พี่น้อง นี่ตัวนี้ยายก็จะเอาไปให้ พี่ให้น้องเนาะจ้าเนาะ บ่ได้กินร่วมกันต่างคนต่าง ไปทำมาหากินไผอันนี้มัน <laughs> เธอที่ตอบก็ได้
เก็บไว้ได้พี่น้อง
<laughs> กับพี่กับน้อง มาเอาในยายเด้อสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ มามาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ตัวนี้แกงกับปูยาย
พี่น้องกำลังซี่
ตัวนี้ลาบปลาตัวนี้ปลาทอดมามากินด้วยกันสุผู้สุคนเด้อ
ลาปลาดุก
แฟนครับ มามาแซ่บๆเลย แกงกับปูยายก็บ่ได้ให้เห็นเลย <laughs> แซ่บๆเลย มามาแฟนครับมากินลาบปลาเบิ่งผักอู้ ไปตั้งเจียว ก็ปูหามาแล้วก็มาตำไว้ ก็เกิน มาจ้าเนาะมามามากินสุผู้สุคน พี่กับพี่สาว ตักไปให้ตักไปให้พี่อายตักไปให้หลานสาวแล้วก็เลยเออพี่สาวมากินน้ำมากินกันด้วยกัน
เหลือง
<laughs> แต่น้องสาวไปเที่ยวบ่ได้ท่านมา <laughs> เราไปให้น้องเขย
น้องต้นต้นแปะสะเหลือง
อืม อืม ยายก็ได้ก็กินให้ เห็นเห็นบนรถหรือจ้ายายก็กินจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้ได้จ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดสวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปด้วยจ้า